นี่แหละครับที่เรียกว่าไอ้โง่ ฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นการด่าอะไรสักอย่างนะครับ แต่เป็นอุปกรณ์ดักจับสัตว์น้ำที่มีกฎหมายห้ามจับตามชายฝั่ง ช่วงนี้เป็นฤดูปลาวางไข่ทำให้เหล่าบรรดาชาวประมงที่เห็นแก่ตัวทั้งหลาย จ้องออกหากินด้วยเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมายที่เรียกกันว่า ไอ้โง่ หรือลอกพับ เพื่ออนุรักษ์ปลาชายเลน ส่วนงานบริหารจัดการประมงทะเลและสำนักงานประมงจังหวัดสมุทรปราการ ได้ตระเวนค้นหาจุดลักลอบจับสัตว์น้ำหน้าดินตั้งแต่เช้ามืด แหมดูเหมือนจะไหวตัวทัน เพราะหลักฐานที่เจอมีการตัดไอ้โง่ทิ้งทะเล เหลือแต่ไม้ที่ยังปักไว้ให้ดูต่างหน้า ท่าทางสายข่าวจะดี แต่อย่าหวังว่าจะยอมแพ้นะครับ ในที่สุดก็เจอเรือต้องสงสัย เมื่อได้ตรวจค้นเรือลำนี้ก็พบความผิดสังเกต เพราะบนเรือมีอวนสีขาวๆ ซึ่งอวนตัวนี้มันเป็นอวนสำหรับลากปลาผิวน้ำเท่านั้น แต่สิ่งที่อยู่ในเรือกลับเป็นกุ้ง เป็นปลาดุกทะเล ซึ่งปลาเหล่านี้อยู่ใต้น้ำไม่มีทางขึ้นมาข้างบนแน่นอน
ผมไม่รู้ผมไม่มีรอบอะว่าพี่
ไม่เป็นไร
เขาจ้างอะไรมันเป็นเรื่องออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรตรงนี้มัน
เนี่ยคิดดีๆใครรู้ตัวเองว่าใครทำหรือไม่ทำเนี่ยผมก็เห็นในสัตว์น้ำผมรู้แล้วล่ะใครทำหรือไม่ทำอ่ะไม่นั้นผมจะไปแกล้งทำไมอ่ะ พิสูจน์ให้ผมดูได้ไหมพูดถึงอ่ะ สัตว์น้ำที่จับได้ถ้าจับได้วนลอยนั่นเนี่ยผมปล่อย
ได้
โถโถโถสีข้างถลอกไปถึงไหนตอนไหนแล้วนะครับ ขนาดเจ้าหน้าที่เขามีหลักฐานชัดเจน ยังจะแถไม่ยอมรับสารภาพ จะเอาเปรียบสังคมไปถึงไหน รู้ไหมว่าการที่คุณพี่ทำแบบนี้ มันส่งผลกระทบกับชาวประมงพื้นบ้านในหลายพื้นที่ทำให้ชาวประมงคนอื่นไม่ได้สัตว์น้ำ อย่าคิดแต่จะหาผลประโยชน์ให้แก่ตัวเองเลยนะครับ ทำมาหากินก็ต้องคำนึงถึงปากท้องของคนอื่นด้วย เคารพกฎรักระเบียบมีวินัย ประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสี เบอร์โทร 0918062404 086 615 4106 หรือที่อีเมลอย่าทำทีวี@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำทีวี